ครับ แล้วลูกไก่ก็จะวิ่งกินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เขาจะชอบมากครับแหนแดง กินเพียวๆเลยนะครับ นี่ ไม่ต้องผสม แต่ถ้าผสมมันก็จะดีหน่อย ประหยัดต้นทุนก็คือเลี้ยงแหนแดงครับ นี่นะครับแหนแดง แหนแดงนี่จะ กระจายไวมากแหนแดงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปผสมกับข้าว ลำแล้วก็หัวอาหารสักนิด แหนแดงครับแหนแดง นี่นะครับแม่ไก่ก็ชอบนะครับ แหนแดง นี่ครับ กำมาให้แม่ไก่นี้ หัดให้ลูกไก่กิน นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมไก่จะชอบมากเลยนะครับ ยิ่งเราผสมอาหารให้เขากลมกล่อมนะยิ่งอร่อยครับ สำหรับไก่นะครับแหนแดง นี่นะครับแหนแดงสำหรับไก่ตัวใหญ่โยนไปอย่างนี้นะครับ นี่ไก่ก็จะ เริ่มมากิน นี่นะครับ แหนแดงครับ สุดยอด ขยายพันธุ์ง่าย กินอร่อย <laughs>